ของโปรดเด็กๆที่บ้านค่ะ ข้าวหน้าไก่ตุ๋น ไก่ส่วนสะโพกนุ่มๆ ตุ๋นจนเข้าเครื่อง เค็มๆ หวานๆ เข้ากันดีมากเลยค่ะ ราดข้าวซะหน่อยยิ่งดีเข้าไปกันใหญ่เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยสามเกลอ โป๊ยกั๊ก ผงพะโล้ เห็ดฟาง ผัดจนหอมได้เลยนะคะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดีเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก เมื่อผัดจนหอมแล้วเนี่ยเทน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยซุปก้อน เกลือ น้ำตาลปี๊บ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว คนส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดีเลยนะคะ ต่อด้วยสะโพกไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำ คนส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็ตุ๋นทิ้งไว้สักพัก พอเริ่มสุกก็กลับอีกด้านให้โดนความร้อนจนทั่วเช่นกัน ตุ๋นอีกสักพักนะคะ ก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ วางไก่ลงไป ราดน้ำที่ตุ๋นไว้ลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวหน้าไก่ตุ๋นบอกเลยว่าอร่อยถูกใจคนทั้งบ้านแน่นอน ใครเอาสูตรเจ๊ไปทำก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดเจ๊กันด้วยนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ